สุขสันต์วันสงกรานต์พ.ศ. 2563 ครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนท่านผู้ปกครองนักศึกษาและก็บุคลากรของ มหาวิทยาลัยรักทุกท่านนะครับ ปีนี้ก็เวียนมาบรรจบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในวันสงกรานต์ไทยซึ่งถือเสมือนหนึ่งเป็นวันปีใหม่ไทยนะ โดยธรรมเนียมประเพณีของคนไทยนะก็จะ มีการไปรดน้ำดำหัวนะเพื่อขอพรจากผู้ใหญ่นะแต่ว่าปีนี้มีสถานการณ์ฉุกเฉินเรื่องเชื้อไวรัสนะโควิด -19 นะทางรัฐบาลก็ได้เลื่อน วันสงกรานต์ออกไปนะยังไม่มีกำหนดนะครับทั้งนี้เพื่อที่จะ ให้พี่น้องนะครับปลอดพ้นนะจากการระบาดของ เชื้อไวรัสนะโควิด -19 นะครับนะแต่อย่างไรก็ตามเป็นประเพณีของเรานะครับ พี่น้องประชาชนและก็บุคลากรทุกท่านนะ กระผมศาสตราจารย์ดร.สมบัติ ธำรงธัญวงศ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ก็ขอถือโอกาสนี้นะครับกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องประชาชนผู้ปกครองนักศึกษาบุคลากรของสถาของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาและก็ให้ปลอดพ้น จากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากจะฝากเรียนทุกท่านว่าในช่วงเวลาที่ถือว่าเป็น เวลาที่พวกเรานะครับต้องช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพกันเองเนี่ยทุกท่านนะครับ ต้อง ให้ความสนใจกับการเขาบอกว่าการล้างมือบ่อยๆนะเพราะเราอาจจะเอามือไปสัมผัสในที่ที่มีเชื้อได้นะออกไปข้างนอกก็ที่จะมีผู้คนก็ต้องใส่หน้ากากนะครับเวลาจะทานอาหารก็ควรจะต้องมีช้อนกลางส่วนตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ต้องพยายามนะครับที่จะหลีกเลี่ยงไม่ไปในที่ที่มีความเสี่ยงคือที่มีผู้คนมากๆเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงไว้ในช่วงนี้นะครับถ้าพวกเราช่วย ดูแลใจใส่ตัวเองอย่างเคร่งครัดอย่างนี้ก็จะทำให้พวกเราเนี่ยปลอดก็เรียกว่าปลอดพ้นหรือ พ้นจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส โควิด -19 นะครับซึ่งก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ เป็น ทรัพยากรที่สำคัญของชาตินะขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ